ทำไมเครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีถึงเลือกใช้ระบบเพลาขับจานใบมีด การทำงานของเครื่องตัดอ้อยมีทั้งแรงกระชากแรงเหวี่ยงของจานใบมีดตัดโคน ระบบเก่าๆไม่ทนแรงกระชากของจานใบมีดตัดโคน เสียเวลาจอดซ่อมนาน เสียค่าแรงงาน ระบบแรกที่ช้างแทรกเตอร์เลือกใช้เป็นระบบสายพาน พอเจอน้ำฝนน้ำค้างสายพานยืดยืดหลุดออกจากมูเล่ ไม่สามารถทำงานต่อได้ ช้างแทรกเตอร์ได้พัฒนาปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบโซ่ โซ่มีความทนทานต่อความลื่นได้มากขึ้น แต่ระบบโซ่ก็ตกหลุดขาดได้บ่อยเหมือนกันทำให้ไม่สามารถทนทานต่อแรงกระชากของจานใบมีดตัดโคนได้ ระบบขับเคลื่อนจานใบมีดที่ดีที่สุดเป็นระบบเพลาขับจานใบมีด เป็นเพลาตรงเหมือนรถยนต์ ทนทาน ทนแรงเหวี่ยง ทนแรงกระชาก ไม่มีคำว่าลื่นขาด ไม่มีจุดต่อหลายจุดให้วุ่นวาย ต่อตรงถึงจานใบมีดตัดโคน ดูแลรักษาง่ายเพียงแค่อัดจาระบีอย่างเดียว สนใจเครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรี สามารถติดต่อน้องแอน ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ